โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะฮะและนี่ก็คือเกม Gta V วันนี้เรามาพบกับรถถังคันจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ นี่ คือจะบอกว่ามันเป็นรถถังที่เจ๋งมากเพราะว่าคันมัน คือมันเป็นรถถังที่คันเล็กมันทำให้เวลาเคลื่อนที่ไปไหนเนี่ยคล่องตัวนะครับ แหมคล่องตัวคล่องตัวกว่าไอ้คันใหญ่นะครับแต่ว่าเสียอยู่อย่างอย่างเสียอยู่อย่างเดียวครับ มันมีแค่ปืนปืนกลหนักนะครับผม นะมีแค่ปืนกลหนักไม่มี missile หรือว่าไม่มีอ่าปืนใหญ่นะครับ แต่ว่าปืนปืนกลหนักนี่ก็ไอ้ปืนกลเล็กนี่ก็ ยิงแรงอยู่นะ ยิงแบบแป๊บเดียวอะระเบิดนะฮะ อ่ายกตัวอย่างครับ นี่ นี่เห็นไหมครับโคตรเจ๋ง <laughs> เฮ้ยทำไมคนมันลอยได้อ้าวล่วงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบุกค่ายทหารกันนะครับ นี่ มาจอดนี่เลย เราจะไปบุกค่ายทหารกันครับ ปิด no เอ้ย never wanted ไว้ฮะนี่สุดยอด มาครับลุยค่ายทหารกันเลยฮะ ไม่ดีรออะไรละ มาครับมาครับ อ่าสวัสดีพี่ยาม สวัสดีพี่ ขอเข้าไปเล่นอะไรข้างในหน่อย <laughs> โอ้โหมาถึงสี่ดาวเลยครับ อย่างนี้งานช้างแน่ๆฮะ โอ้โหมาถึงรถถังก็มาเลย เอาแวบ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบโดนเกือบโดน เอาไงครับเอาไงครับโอ้โหโดนเราเต็มๆเลยว่ะแต่เราไม่เป็นไรฮะ เรียบร้อยยิงกันเองฮะ สรุปคือเขายิงกันเองนะเฮ้ยรถเราไฟไหม้แล้วว่ะ แต่ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ยังไม่เป็นไรครับยังไม่เป็นไร เอามาดิมาดิอ่ารถเราแรงอยู่แล้ว ชิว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 ๆนี่เครื่องบินเหรอสอยเลยเอาเอาเอา ใครยิงวะใครยิงวะเออชนซะเลย นี่ครับ เอามาทั้งกองทัพเลยน้อง เนี่ยปืนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ เครื่องบินก็เข้ามาเลย ไม่ต้องรอ reload กระสุนฮะยิงได้รัวๆฮะโอ้โหสุดยอด ใครยิงเราวะ นี่ นี่ชนเลยครับ มาฮะ มาฮะ มา ใครอยาก ใครอยากได้อยากโดนเข้ามา โอ้ย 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 หลบ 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ้โห โอ้โห สุดยอด อ้าว รู้สึกว่าไฟไหม้รถผมละ ต้องหลบแล้ว ต้องหลบแล้ว แวบ นี่แหละ ขอบคุณที่รับกระสุนแทนให้ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เครื่อง เครื่องบินมันยิงรถให้ผมอะ อือหือ อือหือ ยัง ยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร ยังถึกอยู่ ยังถึกอยู่ รถถังมันหันลำกล้องไม่ทันครับ เออ เฮ้ย เครื่องบินมันยิงช่วยเราว่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องยิงช่วย อยากตัวต่อตัวเว้ย นี่ครับ นี่ครับ บอกแล้วไม่ต้องช่วยฮะ อยากจะตัวต่อตัวนะครับ มา มา มารถถัง มา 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 มาตัวตัวกันดีกว่า มาครับ นี่ฮะ คันใหญ่มันเทอะทะครับ หันปืนไม่ทันครับ <laughs> เรียบร้อย หันปืนไม่ทัน โอ้ รถเราบู <laughs> บูบี้หมดแล้ว โอ้โห ดู ล้อนี่ลอยครับ ล้อหน้า สุดยอด มาเดมา มาเด มา ไอ้รถคันเล็กๆนี่ เข้ามาเลยครับ ไม่กลัวฮะ โอ้โห ชิวๆ อ่ะ ถ้าเอาชนตูดเหรอ ชนตูดเหรอ มา มาเลย โหย ต้องซ่อมรถสักนิดนึงครับ วิ่งไม่ค่อยดีละ มา เล่นกันต่อ ชนเลยนี่ เออ เออ นี่ โอ้โห ชนระเบิดเลยครับ สุดยอด ตอนนี้ก็ห้าดาวที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นไก่ย่างห้าดาวแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเป็นหกดาวนี่จะกลายเป็นอะไรวะ ห้าดาวนี่ไก่ย่าง แล้วถ้าหกดาวอะ ไก่ย่างแบบพิเศษนะ เออ คิดไปได้เนาะ ไปไหนแล้ววะ รถทงรถถังไม่เห็นมีเลยเนี่ย ไม่มีก็ยิงเครื่องบินเล่นไปก่อนครับ อื้อหือ ยกล้อ ไหนวะ รถถังอะ ไม่เห็นมีเลยอะ นี่ไง เจอแล้ว ว่าไงน้อง หันปากกระบอกปืนไม่ทันละสิ เออ หันปากกระบอกปืนไม่ทันละสิ เออ ยิง เราก็ยิงสบายๆฮะ <laughs> โอ้โห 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 ยิงมาจากตรงนู้นครับ อ่ะหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา อ่ะยิงไม่ทันละสิเนี่ยยิงไม่ทันละสิ <laughs> เรียบร้อยครับเครื่องบินแม่งยิงช่วยเราอะ คือมันจะยิงเรานั่นแหละแต่ว่าไม่ไม่โดนเราอะไปโดนรถถังไงเออ อุ้ยโอ้โหอุ้ยไฟไหม้นัดนี้โดนเต็มๆเลยว่ะ อือหือสองนัดแล้ว โอ้นัดที่สามมีอินซูเจนมาช่วยไว้ครับ มา มา ยิงยังไงล่ะอย่างเงี้ยยิงยังไง <laughs> เออเรียบร้อย อ่ามาสิมาสิ ขอท่านจิ๋วแต่แจ๋วครับ <laughs> โอ้ยจิ๋วแต่แจ๋วครับ นี่ หันปากกระบอกปืนมาไม่ได้ฮะยิงเราไม่ได้ครับ เฮ้ยมาอีกคันแล้วอ่าหลบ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  อ่าไงกูว่าแล้วยิงกันเองครับผม สรุปที่ผมผมไม่ได้ยิงอะไรเลยเนี่ยเขายิงกันเองครับ อ่ารถถังก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่ครับ เออ อยู่ตัวเดียวอยากจะยิงเราครับเราสองเคราะห์ให้เลยนะฮะ กระสุนหนึ่งนัด เขาเรียกว่าบัวลอยลูกกระสุน อ่าจัดไปครับมาสามคันนะ มาสามคันครับยิงผมไม่ได้ครับ อ่านี่นี่ทำโดนัทโชว์เลยนี่ <laughs> อ่า นี่ทำโดนัทโชว์เลยนี่อ๋อทำได้เปล่าทำได้เปล่า ถังพี่ทำได้เปล่าอ่ายอด อืม สุดยอดครับปืนผมเริ่มจะพังแล้ว <laughs> ก็ยังโหดอ่ะเออดิ นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เฮ้ยแปลกใจทำไมรถเราไม่ระเบิดสักทีวะ ผมโดนยิงเต็มๆไปหลายนัดแล้วนะ ประมาณสัก หกเจ็ดนัดได้แล้วมั้ง อ่าไปครับไปครับ ทำโดนัทโชว์ก่อนทำโดนัทโชว์ อ่าโดนัทโชว์โดนัทโชว์ อ่าเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า อย่างแนวอย่างแนว <laughs> โดนัทโชว์ครับโดนัทโชว์ เออใครจะเลือกบ้างล่ะ อันนี้เป็นมุมมองคนที่หนึ่งครับซึ่งมองหาอะไรไม่เห็นเลย อ่ะยิงต่อครับ แหมวันนี้เรามาโหด มาครับมาครับ อันนั้นอันนั้นชนเลยชนเลยชนเลย รู้สึกว่าเราจะไม่เริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ใช่รถแล้วฮะบุกบี้เบี้ยวไปหมดแล้วฮะ อืมยิงครับยิงอย่างเดียวฮะอ้าวชนตูดเหรอยิงเลยยิงเลย เฮ้ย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  บนหัวเราอะบนหัวเราอะ ไหนวะเอาไงวะเฮลิคอปเตอร์ยิงเลยยิงครับยิงยิงยิงระเบิดนี่ ชิวชิวสิวๆนะฮะ รถไม่โคตรแรงเลยวะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยแรงแล้ว ตีนตะขาบเริ่มไปนะฮะ เครื่องบินแล้วเครื่องบิน รู้สึกว่าระยะนี้จะยิงไม่ถึงนะครับ อ้าวพี่พี่รถถังคันใหญ่มาแล้วอุ๊ย อุ๊ยโอ้โหใครยิงมาจากไหนวะ มาเด้มา มาระดับนี้ยิงได้เปล่า อุ้ย เมื่อกี้โดนโดนนะแต่รถเราไม่เป็นไรวะ อ๋อติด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 อะไรไม่รู้ครับตรงนี้ออกแล้ว เรียบร้อย มาหนีดีกว่า หนีครับหนี อ่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับแต่ตอนนี้รถเราบุกบี้เบี้ยวเลี้ยวเองไปแล้วนะฮะ <laughs> โอ้โห ซ่อมรถแป๊บมารถเราจะได้แรงๆครับ จะว่าไปผมเอารถไปลองแดร็กดูดีกว่า มาครับ แต่เราจะมาทำอะไรวะเขาเรียกรถ เขาเรียกรถอะไรวะ รถไอรอนแมนฮะ มามามา max speed เก้าเก้าเก้า ทุกอย่างเก้าเก้าเก้านะฮะ ชอบเก้าเก้าเก้า มาครับ โอ้โหรถไอรอนแมนมาแล้ว <laughs> ล้อล้อหายครับเหลือแต่ตีนตะขาบตีนตะขาบก็ไม่วิ่งแล้วนะครับ อ้าวรถเราโอ้นี่เร็วสุดแล้วเหรอเนี่ย ถ้าถอยหลังอะ โอ้ยถอยหลังโคตรเร็วครับอือสามร้อยไปแล้ว อุ้ยโอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม โคตรแรงเลยครับ ถอยหลังแม่งเร็วเร็วกว่าเดินหน้าอีก มา ถอยหลังอย่างเดียวพอครับ แค่ถอยหลังก็กินขาดนะครับหกร้อย หกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอัดกับกำแพงอีกทีนึงฮะ สุดยอด มันต้องทดสอบความแข็งแกร่งนะฮะ มามา ทดสอบความแข็งแกร่งครับ ยูฮู ไปแล้วไปแล้ว ทดสอบความแข็งแกร่งครับผม ตุ้ม โอ้โหบี้เลยฮะ เย็นเลยทีเดียว สุดยอด อีกทีนึง อีกทีนึง คราวนี้เอาหน้าลงครับ คราวนี้เอาหน้าลงดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะ อือหือ ยุบสิครับ โอ้โห กระเด็นออกจากรถกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ให้เทียบกับตัวคนนะฮะ พอๆกับตัวคนเลยนะครับ เฮ้ย นกนก อือหือ ตายคาที่ เอา ตายแบบค้างเลยฮะ <laughs> นกค้าง โอ้โห นกค้างว่ะ เออ ตัวอื่นไม่ค้าง ไอ้ตัวนั้นค้างครับ นิ่งกิ๊บเลย อ้าว ยิงซ้ำอีกทีร่วงเลย <laughs> เออ เจ๋งดีฮะ นี่ครับ เวลาเข้ารถก็วาร์ปเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับผม อืม สุดยอด เฮ้ย เครื่องบินว่ะ โอ้ย หัน หันปากกระบอกปืนได้แค่นี้ครับ รู้สึกว่าจะยิงไม่ถึงนะฮะ โอ้ รถเราแรงโคตรๆ โดยเฉพาะเวลาถอยหลังอะ ถอยหลังโคตรเร็วอะ นี่ แน่นอนครับ บอกเลย แน่นอน สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับผมก็แนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับผม ใต้คลิปนะฮะ เฮ้ย สอยนกเล่นดีกว่า อืม ยิงไม่โดน หนึ่งตัวฮะ สองตัวฮะ สามตัวฮะ สี่ตัว เอ้ย ไม่โดนว่ะ ไกลเกินไปครับผม มันไกลเกินไปใช่ไหม คนละเพลง <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again โอ้โห รถถังโคตรโหด อ้าว เรามาล่วงอะไรอยู่นี่วะเนี่ย